วันนี้นะครับ ครูจะแนะนำสอบออนไลน์ เห็นข้อสอบครูไหมลูกเห็นหน้าจอไหมใครได้ยินตอบหน่อยครับ
เห็นค่ะ
โอเคเห็นนะ ทีนี้เห็น เห็นแล้วเนี่ยนะลูก ตรงนี้นะครับเป็นข้อสอบกลางภาคของวิชาพละศึกษานะครับ ที่ครูอรรถพันธ์สอนนะครับ เดี๋ยวข้อสอบเนี่ยเดี๋ยวครูจะเอาไว้ในกลุ่ม Facebook นะครับ วิธีการทำนะครับนักเรียนก็แตะลิงก์ไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเลยครับนักเรียน แล้วก็พิมพ์ชื่อไป สมมุติชื่อเด็กชาย ใส่ชื่อเด็กชายอะไรไปด้วยนะครับ เด็กชายสมหมายนามสกุลดียอด สมมติแบบนี้นะครับ นักเรียนก็ลงมือทำได้เลยนะครับ เช่น ข้อหนึ่งตรงนี้นะครับโรคไวรัสโคโรนาระบาดขึ้นครั้งแรกประเทศอะไร ถ้าเรารู้คำตอบสมมตินะ สมมติเป็นประเทศจีน เรารู้คำตอบประเทศจีนแล้วก็ติ๊กไป อ่านี่ก็ทำไปทุกข้อเลยนะ ในแต่ละข้อก็จะมีคะแนนบอกนะครับว่าอ่ากี่ข้อละหนึ่งคะแนนนะครับ ทำไปจนครบ ยี่สิบ ข้อเลยนะครับ จากนั้นกดปุ่มส่งตรงนี้นะลูก กดส่งปุ๊บ เห็นไหมครับ กดส่งเสร็จปุ๊บ ตรงนี้จะเด้งขึ้นมานะครับ บอกว่าข้อสอบของเรียนนั้นนะครับ ได้ส่งแล้ว นักเรียนก็ปิดไปเลย จบละนะครับ การทำข้อสอบของนักเรียนครับ นักเรียนสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะลูก